สำหรับใครที่จะเดินกำลังจะเดินทางนะครับกำลังมองหาอุปกรณ์เสริมสำหรับใส่ของเพื่อที่จะเดินทางนะจ๊ะที่รักอ่านี่แนะนำเลยถาดเหล็กหลังคาอ่าตั้งขึ้น ยกขึ้นก่อนเวอร์ชันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะที่รัก สามารถเอาไปติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี คือว่ารถในประเทศไทยนี่ติดตั้งได้หมดนะครับ ทีนี้ซื้อถาดเราก็จะแถมตัวนี้ชุดตัวยูไปด้วยทีนี้จะไปใส่รถรุ่นอะไรนะครับเราต้องปรึกษาแอดมินนะครับ รถเอาตั้งขึ้นชุดติดตั้งของรถแต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันเนี่ยมันสามารถเอาไปติดตั้งใช้คู่กับชุดติดตั้งทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกค่ายเพราะว่านี่เห็นไหมร่องยึดมันมีทั้งแบบยาวตามถาดแบบนี้ มีทั้งแบบขวางถาดแบบนี้นะครับจิ้มลิงก์ที่ ด้านล่างหรือว่าตะกร้าที่ด้านล่าง เสร็จแล้วก็ปรึกษาแอดมินได้เรามีแอดมินให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ นอกจากนั้นเรามีทีมช่างนะครับมีคลิปสอนติดตั้งไม่ต้องกลัวติดตั้งไม่ได้อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยสามารถจัดส่งได้ ทั่วประเทศไทย นะจ๊ะที่รักมีทุกไซส์ทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่าเล็กกว่านี้ก็มี นะครับสามารถสั่งทำได้ ใส่รถ เอส ยู วี ก็มี นะครับจะเอาขนาดใหญ่ๆเหมือนใส่รถตู้ก็มีนะครับปรึกษาแอดมินของเราได้ จิ้มลิงก์ด้านล่างหรือว่าตะกร้าด้านล่างได้นะจ๊ะที่รักทีนี้ สั่งไปแล้วเราก็มีบริการหลังการขายนะครับตัวนี้เป็นชิ้นงานเนี่ยมันเป็นสี powder coat ชุบกันสนิมนะครับสินค้าเรามีการรับประกันนะครับสินค้าคนไทยผลิตเพื่อภูมิอากาศประเทศไทยเพื่อให้คนไทยได้ใช้นะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะที่รักขอบคุณมากๆจ้า